เพราะนั่น อาจจะเป็นของหรือคุณไสย ที่หมอผีต่างศาสนาได้ส่งมาซึ่งมันก็หมายมั่นที่จะล้างผลาญชีวิตของหลวงพ่อเชยให้ดับดิ้นไป ต้นเหตุมันก็มาจากที่ท่าน ได้ไปขัดขวางทางเดินของพวกมันและได้ไปถอนคุณไสยจากร่างที่พวกมันหมายมั่นจะเอาชีวิตซึ่งมันส่งผลเสียในเชิงธุรกิจของพวกที่ใช้เวทมนต์คาถาไสยดำเพื่อฆ่าล้างชีวิตผู้คนในคืนนั้นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเชยก็ได้นอนพักอยู่ที่กุฏิของท่าน และแล้ว เรื่องราวสุดสะพรึงมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยไม่มีปลีไม่มีขลุ่ยเมื่อจู่ๆ ก็ได้เกิดลมพายุโหมกรรโชกพัดรุนแรงที่กุฏิของหลวงพ่อเชย มันรุนแรงมากจนกุฏิของท่าน เกิดอาการสั่นไหวยังกับกุฏิจะพังถล่ม